สานฝันปันโชค คนดวงเฮงแห่แก้บน พ่อขุนช้าง ไม่พลาดขอ เลขเด็ดงวดนี้ ไปลุ้น หนึ่ง ตุลาคม หกหก คำเตือนวิดีโอนี้ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนัน หรือการกระทำสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ที่วัดอุทุมพรามหรือวัดไผ่แขก ตำบลดอนโพง อำเภอเมืองสุพรรณบุรี มีพุทธศาสนิกชนจำนวนมาก มาทำพิธีถวายสังฆทานและขอขมากรรม โดยการนำกล้วยน้ำว้าดิบหนึ่งหวีน้ำตาลทรายหนึ่งถุงน้ำหวานสีแดงหนึ่งขวดน้ำมันพืชหนึ่งขวดน้ำดื่มหนึ่งขวดดอกไม้สองกำธูปหนึ่งกำและเทียนสองเล่มมาถวายทำพิธี เพราะเชื่อว่าจะช่วยหนุนดวงชะตาเสริมมงคลชีวิตทำให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรือง และมีโชคมีลาภพร้อมทั้งยังได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ญาติพี่น้องที่ล่วงลับเจ้ากรรมนายเวรต่างๆ ซึ่งหลังเสร็จพิธีก็มาขอพรพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีเมืองสุพรรณพร้อมทั้งหาเลขเด็ด โดยชาวจังหวัดอ่างทองคนหนึ่งได้ล้วงไหนนำโชคหยิบเลขสี่ สอง สาม ส่วนนางนงลักษณ์อูดแอมอายุ ห้าสิบหก ปีชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเผยว่าได้มาวัดไผ่แขกเป็นครั้งที่สองแล้วครั้งก่อนก็ได้โชคกลับไปในครั้งนี้ จึงไม่ลืมเขย่าเซียมซียักษ์ได้เลขเจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ซึ่งตรงกับทะเบียนรถที่บ้านกลับไปลุ้น